สำหรับใครที่ใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันช้ามันอืดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขนะครับ ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือของเรานะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้นะครับทุกคนนะครับเลื่อนหานะครับ การดูแลอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เลือกที่คำว่า หน่วยความจำตัวนี้นะครับ ให้แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามานะครับ ก็รอเขาตรวจสอบสักครู่นะครับ วิธีนะครับ กดล้างนะครับ ให้เรากดที่คำว่าล้างตอนนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มหน่วยความจำนะครับ โดยหยุดการทำงานของแอปพื้นหลังนะครับ คือมีแอปพื้นหลังเนี่ยนะครับทำงานอยู่นะครับ หลายแอปแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้เรากดคำว่าล้างตอนนี้นะครับ แล้วก็ระบบก็จะทำการล้างนะครับแอปพลิเคชันนะครับที่ทำงานอยู่เบื้องหลังครับ พอเราทำวิธีนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดนะครับ back กลับไปนะครับ แล้วก็ให้เราไปเลือกนะครับ เลื่อนหานะครับคำว่าแอปนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้านะครับทุกคนนะครับ รู้สึกว่า แอปพลิเคชันไหนนะครับ ที่เรารู้สึกว่ามันช้าเป็นพิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสัก1แอปพลิเคชันนะครับ ก็คือนะครับเป็น สมมุติเป็นแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็ให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เลื่อนหานะครับคำว่านะครับ ที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้แตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามีไฟล์ cache อยู่ 487 นะครับ KB นะครับ ก็ให้เราเลือกที่คำว่าลบ cache ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ไฟล์ขยะนะครับ ไฟล์ cache ครับก็คือมันจะเหลือ0เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการแอปพลิเคชันไหนอีกนะครับ ก็ให้เรากด back กลับไปนะครับ แล้วก็กด back กลับไปอีกนะครับ แล้วก็เลื่อนหาได้เลยนะครับ แอปที่เรารู้สึกว่ามันใช้งานแล้วมันรู้สึกว่ามันช้านะครับสมมติเป็นแอปนี้อีกหนึ่งแอปนะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับลงไปด้านล่างนะครับ เลือกที่คำว่าที่จัดเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะมีไฟล์ cache นะครับ ก็คือไฟล์ขยะอยู่เยอะนะครับ ก็ให้เราเลือกที่คำว่าลบ cache นะครับ เนี่ยเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครทำได้หรือไม่ได้นะครับ คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดแชร์ไปให้คนอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ